บางคนสงสัยนะคะว่า Crowd1 ทำยากไหมนะคะนกบอกเลยค่ะว่า Crowd1 ทำง่ายมากๆค่ะ แค่เรานะคะมอง Crowd1 ให้ออกนะคะว่า Crowd1 เนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะคะ เราศึกษานะคะให้รู้ชัดรู้จริง รู้อย่างชัดเจนนะคะให้เคลียร์นะคะ และเรานะคะตั้งใจเรียนรู้แล้วก็นำไปลงมือทำไปพัฒนานะคะไปส่งต่อบอกต่อนะคะ เรื่องราวของ Crowd1 นะคะให้เขามารู้จักแพลตฟอร์ม Crowd1 เป็นแพลตฟอร์มที่สุดเจ๋งสุดยอดนะคะเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกนะคะที่เขาเติบโตอย่างก้าวกระโดดจริงๆค่ะ อย่ารอให้เวลาอันมีค่าของเรานะคะเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ อย่ารอให้คนที่เรารักจากไปโดยยังไม่ทันเห็นความสำเร็จของเรานะคะ ถ้าเรานะคะทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจนะคะนำคนที่เรารักนะคะมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะผลักดันให้เราไปสู่ความสำเร็จนะคะ เรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะทำแบบที่เรียกว่านะคะ ปิดหูหมาเปิดตาอินทรีนะคะทำทำทำด้วยความรักด้วยความสนุกนะคะ และความสำเร็จของคุณก็อยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ